วันนี้ไปดู ชพ.1 สมรภูมิคืนชีพครับพี่น้อง หนังเรื่องนี้เนี่ย เป็นหนังซอมบี้ไทยนะ ถ้าจะให้ว่าชอบไม่ชอบ ผมว่าผมชอบนะครับ ชอบแต่ไม่สุดนะครับ มันมีเรื่องให้อึดอัดเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะรีวิวละเอียดสักคลิปหนึ่งนะ ไปติดตามทางฤทธิ์ภูไทใจบันเทิงแล้วกันนะครับ ผมว่าเรื่องนี้นี่ เป็นหนังดีของคุณก้องเกียรติ ก้องเกียรติ โขมศิริอีกเรื่องหนึ่งที่กำกับขุนพันธ์มานะ หนังชุดขุนพันธ์นี่แกกำกับทั้งหมดเลย เป็นอีกเรื่องที่ดีสำหรับคอหนังครับพี่น้อง แต่ผมว่าน่าจะไม่เข้ากับทั่วไปนะ คนทั่วไปที่ชอบดูหนังเนี่ยนะ มันก็คงทำรายได้ แต่ว่าไม่น่าจะแบบขึ้นไปแบบเยอะๆ อะไรเงี้ย ไม่น่าใช่นะ อาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำ ยังไงก็เชียร์ครับ ลองไปดู เปิดใจนิดนึงแล้วก็จะรู้ว่ามันสนุก แต่ต้องทำความเข้าใจมันเลย ตัดแบบไปไปมามา เข้าใจยากนิดนึง มีเรื่องเล่าเยอะเกินไปนะ บางทีมันต้องตัดโน่นนี่นั่นบ้าง ขนาดเวลา 1 ชั่วโมง 50 กว่านาทีนะเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าสำหรับคนทั่วไปอาจจะเข้าถึงยาก แต่สำหรับคอหนัง ชอบเรื่องนี้แน่นอนครับ